ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับที่ปทุมวันก่อนนะครับเมื่อคืนนี้คุณสุเทพยืนยันว่ายังจะปฏิบัติภารกิจ2ส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือการไล่ตามหานายกรัฐมนตรีส่วนที่2ก็คือธุรกิจตระกูลชินวัตรไปที่คุณอรุณีนะครับเช้านี้ตกลงจะไปไหนยังไงครับคุณอรุณีครับ
ค่ะ
ก็ยังคงต้องรอความชัดเจนนะคะคุณสรยุทธคุณพิเชษทันคะว่าแกนนำจะมีการประกาศบนเวทีอย่างไรค่ะแต่ว่าก็ได้มีการให้มวลชนนั้นเตรียมความพร้อมนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุสถานที่นะคะว่าจะเคลื่อนไหวไปยังพื้นที่ใดค่ะแต่ว่ามาตรการในการกดดันก็ยังคงเป็นการกดดันนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ธุรกิจของครอบครัวตระกูลชินวัตรอยู่ค่ะ บรรยากาศการชุมนุมของมวลชนกปปส.ที่เวทีแยกปทุมวันตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะมวลชนยังคงปักหลักชุมนุมต่อเนื่องที่จุดนี้วันนี้เป็นวันที่ 39 แล้วค่ะโดยยังคงรอฟังการประกาศของแกนนำหลักบนเวทีถึงท่าทีการเคลื่อนไหวของมวลชนในวันนี้เพื่อปฏิบัติภารกิจนะคะโดยเฉพาะชุดเคลื่อนที่เร็วที่พร้อมจะบุกไปยังสถานที่ต่างๆภายใน 20 นาทีเพื่อกดดันไม่ให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปปรากฏตัวหรือปฏิบัติภารกิจบริหารราชการตามสถานที่ต่างๆโดยแกนนำยังคงยืนยันจะดำเนินการตามหานายกรัฐมนตรีทุกวันและขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วหากทราบเบาะแสของการเคลื่อนไหวก็พร้อมจะประกาศเรียกมวลชนนะคะซึ่งรูปแบบในการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะคะแกนนำจะไม่มีการแจ้งสถานที่กับมวลชนล่วงหน้าก่อนนะคะว่าจะเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ใดค่ะเพื่อไม่ให้พื้นที่เป้าหมายนั้นทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่จะใช้วิธีการรวมตัวมวลชนก่อนนะคะจากนั้นจึงค่อยประกาศให้ทราบในช่วงเวลาอันใกล้โดยในวันนี้ยังคงต้องเตรียมเคลื่อนไหวไปกดดันบริษัทต่างๆของเครือตระกูลชินวัตรนะคะแต่ยังไม่มีการประกาศชัดเจนว่าจะเดินทางไปยังพื้นที่เป้าหมายใดค่ะเพียงแต่เป็นการประกาศไว้บนเวทีเมื่อวานนี้นะคะตอนค่ำซึ่งก็ต้องรอดูความชัดเจนในช่วงสายของวันนี้อีกครั้งค่ะ ส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยยังคงเป็นไปด้วยความเข้มข้นเหมือนทุกวันนะคะกาดอาสายังคงปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มข้นค่ะทั้งการตรวจค้นสิ่งของสัมภาระของคนและก็รถยนต์ที่ผ่านเข้าออกอย่างเข้มงวดรวมถึงสื่อมวลชนที่ต้องแสดงบัตรต้นสังกัดและปลอกแขนอย่างชัดเจนขณะเดียวกันกาดอาสายังคงเฝ้าระวังตึกสูงแล้วก็อาคารร้างต่างๆโดยรอบพื้นที่การชุมนุมนะคะเนื่องจากกลัวว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีจะใช้อาคารสูงเป็นสถานที่ในการสร้างสถานการณ์และความรุนแรงต่อมวลชนและกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะ เราไปดูบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะตรงนี้เป็นบริเวณของสะพานหัวช้างถนนพญาไทนะคะซึ่งจุดนี้ทุกครั้งถ้ามีการรวมตัวกันเนี่ยนะคะจะมีการนำเครื่องรถที่เป็นเครื่องขยายเสียงเนี่ยมาจอดรอไว้นะคะแต่ณถึงเวลานี้นั้นยังไม่ได้มีการนำเครื่องขยายเสียงจอดไว้หรือว่ามีการนัดหมายมวลชนนะคะเพราะว่าต้องรอดูความเคลื่อนไหวของทางด้านรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะคะรวมไปถึงข่าวความเคลื่อนไหวในส่วนของทางลับนะคะของทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยซึ่งคาดว่าในช่วงสายวันนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าจะเคลื่อนที่ไปอย่างพื้นที่ใดค่ะคุณสรยุทธคุณพิเชษทันคะ
ขอบคุณครับคุณอรุณีครับนี่ปทุมวันนะครับ วันนี้อาคารชินวัตรนะครับทางกปปส.ยังไม่ชัดเจนจะไปหรือไม่ที่นั่นพนักงานยังไปทำงานหรือเปล่าคุณนพชรสดจากอาคารชินวัตรครับ
เชิญค่ะ
ครับคุณสรยุทธ์คุณพิเชษฐ์ทันครับแม้ว่าจนถึงขณะนี้จะยังไม่มีการประกาศชัดเจนนะครับว่ากปปส.จะเคลื่อนมวลชนมาที่นี่เป็นครั้งที่3หรือไม่แต่ว่าในส่วนของทีมข่าวของเราก็ยังคงมาปักหลักทำข่าวกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วครับบรรยากาศที่นี่บริษัทห้างร้านต่างๆรวมไปถึงพนักงานนะครับยังคงเปิดทำการตามปกติครับแล้วก็บรรยากาศโดยรวมก็ยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ สาเหตุที่อาคารชินวัตร 3เป็นเป้าหมายหลักที่แกนนำกปปส.เน้นนะครับก็เพราะว่าต้องการกดดันกลุ่มธุรกิจในเครือชินวัตรซึ่งเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้ครอบครัวชินวัตรและการมาชุมนุมเมื่อวานก็ทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มชินคอร์ปตกลงอย่างมากขณะเดียวกันที่นี่ยังคงเป็นที่ตั้งของบริษัท SC Asset ซึ่งเป็นที่ทำงานของนายกรัฐมนตรีก่อนเข้ามาเล่นการเมืองด้วยนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมที่นี่ตั้งแต่เช้าพนักงานบริษัทต่างๆในตึกชินวัตร 3ยังคงมาทำงานตามปกติยังไม่มีคำสั่งปิดครับทราบว่าจะดูสถานการณ์กันอีกครั้งหากมีกลุ่มผู้ชุมนุมมารวมตัวแบบเมื่อวานก็จะประกาศให้พนักงานกลับบ้านทันทีขณะที่ฝ่ายอาคารและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับก็ได้เน้นย้ำผู้ปฏิบัติในการดูแลความเรียบร้อยโดยรอบและทั้งภายในตัวอาคารและโดยรอบอาคารนะครับตรวจสอบบัตรพนักงานของบุคคลที่จะเข้ามาทำงานส่วนบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาติดต่อธุระก็ให้แลกบัตรทุกคนส่วนทางตำรวจก็ได้จัดกำลังจากสน.ในพื้นที่ใกล้เคียงมาเหมือนเมื่อวานครับเน้นดูแลความเรียบร้อยอยู่เฉพาะภายในบริเวณรั้วของตึกชินวัตร 3เท่านั้นไม่ยุ่งเกี่ยวหรือว่าแทรกแซงการชุมนุมทางการเมืองและไม่มีกำลังเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนมาปฏิบัติการใดๆปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับซึ่งก็ถือว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเหมือนเมื่อวานนะครับ จากการตรวจสอบกับทีมข่าวที่ตามนายสุเทพ เทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ครับได้รับการยืนยันว่านายสุเทพจะไม่มาที่ตึกชินวัตร 3เพราะ นำมวลชนมาด้วยตัวเองแล้วตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาขณะนี้จึงยังเก็บตัวอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูครับว่าแกนนำจากเวทีอื่นๆหรือทีมงานที่อยู่ในระดับรองๆลงมาจะนำมวลชนมาที่นี่หรือไม่ ส่วนสภาพการจราจรขณะนี้นะครับก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ตามปกติครับที่บริเวณถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะครับมุ่งหน้าให้แยกลาดพร้าวณขณะนี้การจราจรก็รถยนต์ค่อนข้างหนาแน่นแต่ว่าก็ยังพอเคลื่อนตัวได้ครับซึ่งนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะครับที่อาคารชินวัตร 3ครับเราก็ต้องรอดูในช่วงสายกว่านี้ครับเพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยเวลาประมาณก่อน 9 โมงนิดหน่อยก็มีมวลชนกปปส.จากเวทีแจ้งวัฒนะซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะครับก็เคลื่อนมาถึงก่อนแล้วแต่ว่าวันนี้ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างต้องรอดูในช่วงสายกันอีกครั้งครับคุณสรยุทธ์คุณพิชยธรรมครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับคุณนพจรครับส่วนแจ้งวัฒนะจะไปไหนอย่างไรนะครับคุณวิสาทอยู่ที่นั่นนะครับคุณวิสาทครับ
เชิญค่ะ ครับคุณสรยุทธ์คุณพิชทันครับวันนี้เวทีกปปส.แจ้งวัฒนะนั้นไม่มีกำหนดการเคลื่อนไหวออกจากพื้นที่การชุมนุมนะครับแต่ยังมีกำหนดการนัดหมายหารือกับหน่วยงานราชการอีกหลายแห่งรวมทั้งการเดินหน้าจัดทำพิมพ์เขียวปฏิรูประบบชาวนาไทยครับ สถานการณ์การชุมนุมที่เวทีแจ้งวัฒนะตลอดทั้งคืนถือว่าเรียบร้อยดีไม่มีเหตุผิดปกติใดๆเกิดขึ้นนะครับหลวงปู่พุทธอิสระแกนนำก็ยังคงเดินตรวจตาความเรียบร้อยเช่นเคยและได้กล่าวถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยว่า 2-3 วันวันนี้ได้รับรายงานว่ามีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาสอดแนมและติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาจึงอาจจะสร้างแนวป้องกันเพิ่มเติมแต่จะทำบนทางเท้าไม่ให้กีดขวางการจราจรตามที่ได้รับปากไว้กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และยังรอให้ตำรวจเข้ามาตั้งจุดสกัดร่วมหลังจากที่ได้ตกลงว่าหากถอยร่นแนวป้องกันเพื่อเปิดเส้นทางการจราจรแล้วจะมีการสนธิกำลัง3ฝ่ายเพื่อรักษาความปลอดภัยของพื้นที่การชุมนุมครับส่วนความเคลื่อนไหวของมวลชนวันนี้จะให้พักไว้ก่อนเนื่องจากมีกิจกรรมที่เวทีอีกหลายอย่างโดยช่วงเช้ามีกำหนดการจะไปพบกับตัวแทนของสำนักงานการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจากนั้นเวลา 10 นาฬิกาจะมีตัวแทนจากกรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาเจรจาเป็นครั้งที่ 3 เพื่อขอนำเอกสารหลักฐานออกมาจากสำนักงานเพราะว่าเป็นคดีสำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการรวมทั้งจะนำชาวนาไปยื่นเรื่องที่สำนักงานสิทธิมนุษยชนแห่งชาติกรณีถูกละเมิดสิทธิโครงการรับจำนำข้าวครับนอกจากนี้เวลา 14 นาฬิกาที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินชั้น 9 ของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะจะมีผู้มายื่นเรื่องร้องเรียน 2 กลุ่มคือ 1 นายระวีรุ่งเรืองประธานเครือข่ายชาวนาไทยพร้อมคณะจะยื่นเรื่องขอให้ตรวจสอบโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 2 หลวงปู่พุทธอิสระจะยื่นเรื่องให้ตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวนตำรวจสน.ทุ่งสองห้องกรณีออกหมายจับไม่เป็นธรรมนะครับจากนั้นหลวงปู่จะร่วมกับเครือข่ายชาวนาประชุมเพื่อจะทำร่างพิมพ์เขียวปฏิรูประบบชาวนาไทยและสวัสดิการชาวนาโดยตั้งเป้าหมายว่าจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้หากยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการปฏิบัติการกดดันธุรกิจของตระกูลชินวัตรที่โรงแรม SC Park เมื่อวานนะครับว่าไม่ได้มีการบังคับให้จ่ายเงินชดเชยแต่เป็นความยากลำบากของพี่น้องชาวนาที่จะต้องเดินทางไปที่นั่นและได้จองสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่กลับถูกปฏิเสธดังนั้นจึงถือว่าเป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่จะได้รับค่าชดเชยครับ หลวงปู่พุทธอิสระยืนยันด้วยนะครับว่าจะยังคงเดินหน้ามาตรการกดดันธุรกิจตระกูลชินวัตรและเครือข่ายอยู่นะครับโดยตอนนี้ได้วางแผนไว้บ้างแล้วแต่ยังไม่สามารถระบุวันเวลาและสถานที่ได้ครับคุณสรยุทธ์คุณพิชทันครับ
ขอบคุณครับคุณวิสาครับและนี่คือการรายงานสดจากจุดต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับ ปิดท้าย